อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 6.12 นะคะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 2 บทที่ 6 เศษส่วน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 15 ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเรียงลำดับเศษส่วนค่ะ มาดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ อันนี้เขาให้เราเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ก็ให้เป็นเศษส่วนมานะคะ แต่ว่าตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนทุกตัวนะคะ โดยดูว่า ตัวส่วนที่มากที่สุดก็คือ 48 ใช่ไหม แล้วก็มีตัวอื่นที่น้อยลงมา เราก็จะทำตัวส่วนอื่นๆเนี่ยให้เท่ากับ 48 นั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากเศษ 11 ส่วน 24 เราก็จะหาเลขมาคูณเนาะ ก็คือเลขอะไร เลข 2 นั่นเอง เศษ 11 ส่วน 24 คูณ 2 เข้าไปทั้งเศษและส่วนมันก็จะได้เศษ 22 ส่วน 48 อันนี้เก็บไว้ก่อน ต่อไปเศษ 5 ส่วน 4 หาจำนวนมาคูณเหมือนกัน 4 คูณอะไรให้ได้ 48 ก็คือ 12 คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน 5 คูณ 12 ได้ 60 ได้เศษ 60 ส่วน 48 เรียบร้อย เราก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเรียงทีหลังนะคะ ต่อไปเศษ 7 ส่วน 8 8 คูณอะไรให้ได้ 48 ก็คือคูณ 6 คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ได้เศษ 42 ส่วน 48 ตัวสุดท้ายเศษ 16 ส่วน 48 ซึ่งมีส่วนเป็น 48 อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะคะ จากนั้นเราก็มาเรียงจากมากไปน้อย มากที่สุดเลยก็คือเศษ 60 ส่วน 48 ซึ่งจะตรงกับเศษ 5 ส่วน 4 นั่นเอง มากที่สุด ต่อไปก็จะเป็นเศษ 42 ส่วน 48 ก็คือเศษ 7 ส่วน 8 นั่นเอง ต่อไปเป็นเศษ 22 ส่วน 48 ก็คือเป็นเศษ 11 ส่วน 24 นั่นเองค่ะ ต่อไปน้อยที่สุดก็คือจะเป็นเศษ 16 ส่วน 48 จากนั้นเราก็มาเขียนเรียงจากมากไปน้อยนะคะ เศษ 5 ส่วน 4 เศษ 7 ส่วน 8 เศษ 11 ส่วน 24 และเศษ 16 ส่วน 48 ค่ะ เรียบร้อยแล้วในข้อที่ 1 ต่อไปในข้อที่ 2 ก็ทำคล้ายๆกันนะคะ มาดูเลยว่าตัวส่วนที่มากที่สุดก็คือ 20 ใช่ไหมเราจะทำตัวส่วนทุกตัวให้เป็นส่วน 20 นะคะ เริ่มจากเศษ 41 ส่วน 10 ก่อน 10 คูณอะไรให้ได้ 20 ก็คือคูณกับ 2 41 คูณ 2 ได้ 82 ส่วน 20 อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อน ต่อไปเศษ 39 ส่วน 5 39 คูณ 39 ส่วน 5 5 คูณอะไรถึงได้ 20 คูณกับ 4 9 4 3 6 ใส่ 6 ก็ 3 4 3 12 12 บวก 3 เป็น 15 ได้เศษ 156 ส่วน 20 เก็บไว้ก่อน ต่อไป 3 เศษ 1 ส่วน 20 อันนี้ส่วน 20 อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรกับมันนอกจากทำมันให้เป็นเศษเกินนะคะ 20 คูณ 3 ได้ 60 60 บวก 1 ได้ 61 ได้เศษ 61 ส่วน 20 พอเราได้แล้วเราก็จะมาเรียงลำดับจากมากไปน้อย มากที่สุดก็คือเศษ 39 ส่วน 5 ใช่ไหม ก็คือมัน 156 ส่วน 20 อันนี้มากที่สุด ต่อไปก็ 82 ส่วน 20 ก็คือเศษ 41 ส่วน 10 นั่นเอง ต่อไปก็เป็น 3 เศษ 1 ส่วน 20 นะคะ จากนั้นเราก็มาเขียนเรียงเลย เศษ 39 ส่วน 5 เศษ 41 ส่วน 10 และ 3 เศษ 1 ส่วน 20 ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ อันนี้เป็นจำนวนคละหมดเลยทุกตัวนะคะ เราก็จะพิจารณาแค่เศษส่วน เพราะว่าจำนวนเต็มข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขเดียวกันหมด เป็นเลข 3 หมดเลยเนาะ พิจารณาแค่เศษส่วนนี้พอแล้ว ซึ่งตัวส่วนไม่เท่ากันก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะ เริ่มจากเศษ2ส่วน3ก่อนเลย ตัวส่วนที่มากที่สุดคือ 12 เราสามารถทำ3ให้เป็น 12 ได้โดยการนำ4คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ได้เป็นเศษ8ส่วน12 เก็บไว้ก่อน ต่อไปเศษ7ส่วน12 ต้องทำอะไรกับมันไหม ไม่ต้อง เก็บได้เลย ต่อไปเศษ5ส่วน6 6คูณอะไรให้ได้12ก็คือคูณ2ได้เป็นเศษ10ส่วน12ทีนี้พอตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วเราก็มาเรียงกันได้เลยนะคะ ก็เรียงตามปกติเลยว่าอันไหนมากก็มาก อันไหนน้อยก็น้อย มากสุดก็คืออันที่เป็นเศษ5ส่วน6ก็คืออันนี้ ต่อไป8ส่วน12ก็คือเศษ2ส่วน3อันนี้ ต่อไปอันสุดท้ายคือเศษ7ส่วน12ทีนี้เราก็เขียนเรียงค่ะ3เศษ5ส่วน6 3เศษ2ส่วน3 3เศษ7ส่วน12เรียบร้อยแล้วมาดูกันในข้อที่4ค่ะ อันนี้ก็เป็น4จำนวนเนาะ ทำส่วนให้เป็น16นะคะ ทีนี้เริ่มจากเศษ5ส่วน2ก่อน2คูณอะไรให้ได้16ก็คือคูณ8ก็คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน อันนี้ก็จะได้เป็นเศษ40ส่วน16เก็บไว้นะคะ ต่อไปเศษ39ส่วน16ส่วน16อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเก็บไว้ ต่อไปเศษ21ส่วน8 8คูณอะไรได้16ก็คือคูณ2คูณกันแล้วก็จะได้เป็นเศษ42ส่วน16เก็บไว้นะคะ ต่อไปเศษ11ส่วน4คูณกับอะไรถึงได้16ก็คือคูณ4นั่นเอง ได้เป็นเศษ44ส่วน16ได้ครบทั้ง4ตัวแล้วเราก็มาเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ มากที่สุดก็คือเศษ11ส่วน4แล้วก็เศษ21ส่วน8เศษ5ส่วน2และเศษ39ส่วน16เราก็เขียนเรียงเลยค่ะก็เรียงแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียงจากมากไปน้อย ต่อไปข้อที่2ใหญ่เรียงจากน้อยไปมาก มี3ข้อ ก็หลักการเดียวกันนะคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันก็ทำส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วเราค่อยเรียงนะคะ มาดูกันในข้อที่1ค่ะ ตัวส่วนที่มากที่สุดคือ40เดี๋ยวเราจะทำส่วนให้เป็น40นะคะ เริ่มจากเศษ4ส่วน5ก่อน 5คูณอะไรได้40คือคูณ8 4 8 32ได้เศษ32ส่วน40ต่อไปเศษ7ส่วน10 10คูณอะไรได้40คูณ4 7 4 28ได้เศษ28ส่วน40ต่อไปเศษ9ส่วน20 20คูณอะไรให้ได้40ก็คือคูณกับ2 2คูณ9ได้18 20คูณ2ได้40ได้เศษ18ส่วน40ต่อไปเศษ36ส่วน40ส่วนเป็น40อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นเรียงจากน้อยไปมาก น้อยที่สุดก็คือเศษ18ส่วน40หรือ9ส่วน20นั่นเอง จากนั้นก็ เศษ28ส่วน40หรือเศษ7ส่วน10นั่นเอง แล้วก็เป็นเศษ32ส่วน40หรือเศษ4ส่วน5และเศษ36ส่วน40เราก็มาเขียนเรียงเลยค่ะ จากน้อยไปมากนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูกันในข้อที่2ค่ะ ตัวส่วนก็คือ18นะคะมาเลยเราก็มาทำต่อ2เศษ10ส่วน18ทำให้เป็นเศษเกินนะคะ18 2 36 36บวก10เป็น46ได้เศษ46ส่วน18ต่อไป2เศษ7ส่วน9ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ2 9 18 18บวก7ได้25ได้เศษ25ส่วน9เราจะทำส่วน9ให้เป็นส่วน18 9คูณอะไรให้ได้18คือคูณ2ได้เป็นเศษ50ส่วน18ต่อไปเศษ43ส่วน18ก็คือส่วน18อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรนะคะ ต่อไปเศษ5ส่วน3 3คูณอะไรให้ได้18ก็คือคูณกับ6นั่นเอง5 6 30ได้เศษ30ส่วน18จากนั้นเราก็จะทำการเรียงนะคะเรียงจากน้อยไปมาก น้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ30ส่วน18ต่อไป30ส่วน18ก็คือเศษ5ส่วน3นั่นเองต่อไป เศษ43ส่วน18นะคะ ต่อไปก็เป็นเศษ46ส่วน18หรือ2เศษ10ส่วน8ต่อไปก็2เศษ7ส่วน9นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนเรียงจากน้อยไปมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ เศษ5ส่วน3เศษ43ส่วน18 2เศษ10ส่วน18และ2เศษ7ส่วน9ต่อไปข้อที่3ค่ะ ตัวส่วนที่มากที่สุดก็คือ30เนาะเดี๋ยวเราจะทำส่วนทุกตัวให้เป็น30เศษ14ส่วน3 3คูณอะไรให้ได้30ก็คือคูณกับ10นั่นเอง ก็จะได้เป็นเศษ140ส่วน30นะคะ ต่อไป4เศษ4ส่วน15ทำให้เป็นเศษเกินก่อนแล้วถึงจะทำส่วนให้เป็น30นะคะ15 4 60 60บวก4เป็น64เศษเกินคือเศษ64ส่วน15จากนั้นทำส่วน15ให้เป็นส่วน30 15คูณอะไรให้ได้30ก็คือคูณ2นั่นเอง64คูณ2นะคะได้อะไรเอ่ย2 4 8 2 6 12ได้128ส่วน30เก็บไว้ก่อน ต่อไป4เศษ17ส่วน30อันนี้ส่วน30อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำมันให้เป็นเศษเกินนะคะ30คูณ4ได้120 120บวก17ได้137ส่วน30ต่อไปเศษ49ส่วน15ก็15คูณอะไรได้30ก็15คูณ2 49คูณ2ได้เท่าไหร่ 2 9 18 18ทด1 2 4 8บวก1เป็น9ได้เศษ98ส่วน30ต่อไป4เศษ1ส่วน3พื้นที่ไม่ค่อยพอละ ลงมาข้างล่างแล้วกัน ทำให้เป็นเศษเกินก่อนแล้วค่อยทำส่วนให้เป็น30 3 4 12 12บวก1ได้13ได้เศษ13ส่วน3จากนั้นก็จะทำส่วนให้เป็น30เนาะคูณ10เข้าไป ได้เป็นเศษ130ส่วน30ทีนี้ทำครบทุกตัวแล้วเรามาเรียงลำดับกันเรียงจาก น้อยไปมาก น้อยที่สุดก็คือเศษ98ส่วน30ก็คือ49ส่วน15นั่นเอง ต่อไป98 98แล้วก็อะไร128ส่วน30ก็คือ4เศษ4ส่วน15 128แล้วก็130ละกันก็คือ4เศษ1ส่วน3ต่อไปก็จะเป็น137ส่วน30ก็คือ4เศษ17ส่วน30อันดับสุดท้ายก็คือเศษ140ส่วน30หรือเศษ14ส่วน3นั่นเอง จากนั้นเราก็มาเขียนเรียงจากน้อยไปมากนะคะ เศษ49ส่วน15 4เศษ4ส่วน15 4เศษ1ส่วน3 4เศษ17ส่วน30และ เศษ14ส่วน3ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในการ เรียงลำดับจากมากไปน้อยและจากน้อยไปมากของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ